โอเคครับกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับคอนเทนต์เล่าเรื่องผีกับซีป่วนหานะครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าบางตำนานที่เขาเล่ากันมาอย่างเป็นทั่วขนานของภาคอีสานซึ่งใครหลายคนเนี่ยอาจจะไปดูในหลายๆช่องว่าการเล่าตำนานเนี่ยมันอาจจะมีหลายรูปแบบใช่ไหมวันนี้ผมจะมาเล่าเล่าเรื่องของผีที่คุ้นเคยกันดีในช่วงภาคอีสานนะครับ ผีที่คุ้นเคยกันเนี่ยคือหนึ่งเลยผีปอบตำนานเนี่ยคือหยิบตำนานของผีปอบเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ ผีปอบเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันผีปอบฟ้ากับผีปอบอาคมนะครับวันนี้ผมจะหยิบมาเล่าก่อนเลยคือผีปอบฟ้าผีปอบฟ้าเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเห็นได้น้อยลงนะครับแต่อาจจะแบบบางทีอาจจะได้พบเห็นได้พบเจอกันเป็นบางคนอันเนี้ยผมเล่าให้ฟังว่า ประวัติเนี่ยคือมีมาตั้งแต่ โบราณโบราณนะครับตั้งแต่ยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยานะครับหรือใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าผีฟ้าเนี่ยมันสืบต่อจากกันจากจากรุ่นสู่รุ่นนะครับไม่ได้แบบสืบต่อกันมาแบบ ต่อกันต่อกันต่อกันไม่ใช่อย่างนี้นะรับเชื้อครับคือแบบเอ่อ รับสืบทอดต่อนะครับคือจะมี หนึ่งเลยลูกหลานผู้หญิงนะครับพวกเนี้ยเขาจะ ฝากนะครับเป็นรุ่นต่อรุ่นลงมากันเลย รุ่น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  จนไปถึงกระทั่งณปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีให้เห็นกันแล้วนะครับผีปอบฟ้าเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีของเขาเนี่ยคือหนึ่งเลยช่วยรักษาโรคช่วยอ่าขับไล่ขับไล่พวกโรคโรคโรคอะไรต่างๆเนี่ยออกจากร่างกายนะครับข้อดีของผีฟ้านะ ข้อที่สอง คือข้อเสีย ข้อเสียของเขาคืออาจจะมีใครนับถือไม่ถูกวิธีไม่ไม่ คาระบูชาหรืออะไรไม่ทำตามคุกเหมือนอย่างนั้นเลยครับ ก็จะเข้าตัวเองนะ อันนี้ผมก็บอกได้ไม่เต็มที่เพราะผมไม่เคยเห็นนะครับแต่ผมไปอ่านมาทางเว็บไซต์ นะครับเออนะก็ ในเรื่องของผีปอบฟ้าเนี่ยมีอะไรที่หลากหลายและรายละเอียดซับซ้อน นะครับผมจะเล่าแค่ยกตัวย่อตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยนะครับขอประทานโทษณที่นี้ด้วยนะครับ บางบางความเชื่อนะครับบางความเชื่อเขาก็จะบอกบอกว่าเอาไก่เอาเครื่องเซ่นไหว้เอาไส้เอาพุงเอาอ่าไม่ใช่ของสดนะ ของที่ต้มแล้วก็มีของที่สดแล้วก็มีนะครับเอาไปถวายกับ ผีฟ้าหรือผีปอบฟ้านั่นเองนะครับเขาจะมีการบูชาบูชากันในช่วง วันสิบห้าค่ำนะครับหรือใครหลายคนอาจจะได้ยินกันว่าวันพระนะครับหรือวันโกนวันก่อนวันพระก็มีนะครับ ของในช่วงนี้คือผมจะบอกได้ว่าผีผีปอบเนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มไหนผมจะบอกได้เลยกลุ่มของผีผีนางไม้นะครับ จัดอยู่ในรวมเหล่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นผีที่ช่วยคนไม่ใช่ผีที่แบบไม่ช่วยคนแล้วไม่ยังทำให้โลกมนุษย์ เสื่อมคลายอย่างนี้อีกไม่ใช่นะครับเออนะ นะครับถ้าใคร คลิปเนี้ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมากนะครับเพราะว่าผีปอบผีฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครจะได้พบเจอได้ง่ายๆนะในสมัยนี้นะครับในสมัยนี้คือแบบพบเจอกันยากมากนะครับแล้วยิ่งปัจจุบันเนี้ยคือมีไฟมีอะไรกันเต็มเนี่ยผีอ่ะพบเจอได้ยากอยู่แล้ว นะครับเออ และอย่างหนึ่งป่าชงป่าช้าเนี่ยมันแล้วแต่ความเชื่อของคนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใครที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำแต่ผมผมอายุสิบห้าผมควรได้รับคำแนะนำมาแล้วนะครับก็เลยเอามาเล่าต่อเล่าสู่กันฟังนะครับเออศึกษาทาง ทางเว็บอินเทอร์เน็ตนะครับเออนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ อันนี้ มันเป็นเหล่าความเชื่อ สืบทอดกันมาจากผู้ใหญ่มาสู่เด็ก นะครับมันคือการสืบทอดของผีฟ้า แต่ใน อี พี หน้าผมจะเล่าถึงปอบปอบอาคมนะครับปอบอาคมเนี่ยใครๆก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว นะครับแต่ผมจะมาเล่าเกริ่นๆให้ฟังกันนะครับ ในของ อี พี นี้คือปอบผีฟ้านะฮะแต่ของ อี พี หน้าคือปอบอาคมนะครับถ้าเคยถ้าใครเคยได้ยินเคยฟังเคยอยู่ทางภาคอีสานมาก่อนนะครับก็จะรู้ว่าปอบอาคมเนี่ยมันมีฤทธิ์ขนาดไหนนะครับยิ่งกว่า ยิ่งกว่า ผีปอบฟ้านะครับเออ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะเออคลิปนี้ก็ผมก็มาเล่ารายละเอียดได้ไม่ครบหรอกแต่ผมก็มาเล่าให้ทุกคนได้รู้ว่าผีปอบฟ้าเนี่ยมันอาจจะมีอยู่จริงๆของณปัจจุบันนี้แต่อาจจะพบเจอได้น้อยนะครับ เออสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆครับผมโอ้เย่ ระวังกันนะ
Takes me down, pulls me down, pulls me down. It's raining tonight, but someone's always at the night, the night. Tell me you're coming tonight. Or tell me lies, tell me lies. I want you to know that it's our time. You and me be the same light.